ยินดีต้อนรับคณะกรรมการเก็บรวบรวมข้อมูลการประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ประกอบการเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1
ดร.ศุภชัย โถบำรุง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 นายประภาส จิตธรรมมา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวังสามหมอ นายอรุณ อุทุมทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนหาญใจพิทยาคม นายปรีดา พงษ์วุฒินันท์ ศึกษานิเทศก์ นางสาวสุภัตรา อิ่มสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสวาง
โรงเรียนบ้านโนนม่วง ตั้งอยู่เลขที่ 46 หมู่ 16 ตำบลจำปี อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 89 คน มีครู 7 คน พนักงานราชการ 1 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน และธุรการโรงเรียน 1 คน
ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวเสาวลักษณ์ ประสานศรี ปรัชญาของโรงเรียน สุโขปัญญปฏิลาโภ ผู้มีปัญญาย่อมเกิดสุข คำขวัญของโรงเรียน มีวินัยเรียนดีกีฬาเด่นเป็นผู้มีคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย ช่วยอาสา เอกลักษณ์ของโรงเรียน งามภูมิทัศน์ งามจรรยา สีประจำโรงเรียน สีฟ้าขาว อักษรย่อของโรงเรียน นม.วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านโนนม่วง เน้นผู้เรียนเป็นคนดี มีความรู้ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข บนพื้นฐานของความเป็นไทย มีทักษะชีวิตและทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 มีจิตอาสา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างชื่อเสียงด้านกีฬา สุขภาพอนามัยดี อนุรักษ์ดนตรีพื้นเมือง และส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนมีส่วนร่วมพัฒนาการจัดการศึกษา
กลยุทธ์การพัฒนาการศึกษา กลยุทธ์ที่ 1 การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่มาตรฐาน กลยุทธ์ที่ 2 การปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมหลัก กลยุทธ์ที่ 3 การพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา กลยุทธ์ที่ 4 การบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล กลยุทธ์ที่ 5 การระดมทรัพยากรเพื่อบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา
ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานการบริหารการศึกษา
องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง
1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ บริหารการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อพัฒนาและประยุกต์ใช้หลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการจำเป็น บูรณาการคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยม ทักษะชีวิตส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ Active Learning ส่งเสริมให้มีการพัฒนาการศึกษาโดยกระบวนการ PLC และการใช้สื่อนวัตกรรมที่เหมาะสม มีสื่อเทคโนโลยีและระบบอินเทอร์เน็ตครอบคลุมทุกอาคารเรียนทุกห้องเรียน กิจกรรมเสียงตามสาย รวบรวมสื่อออนไลน์จัดทำเป็นคลังสื่อไว้ที่กลุ่มไลน์ของโรงเรียน เพื่อสะดวกในการนำไปใช้ ปรับปรุงรูปแบบการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทั้งแบบ On-site On-air On-hand ออนไลน์ และ On Demand 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำคู่มือการบริหารงานทั้ง 4 งาน และบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายต้นสังกัด นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 และการดำเนินการตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษาระยะ 3 ปี มีระบบการบริหารจัดการงบประมาณตามหมวดงบประมาณ แผนปฏิบัติการประจำปี ควบคุม กำกับ ติดตามและรายงาน จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายเงินและพัสดุให้เป็นปัจจุบัน ถูกต้องตามระเบียบ ได้รับผลการประเมินระดับดีมากจากหน่วยตรวจสอบภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และบุคลากรกำหนดภาระงานที่ชัดเจน ครูจัดทำรายงานการอบรมประชุม เพื่อขยายผลต่อยอดพัฒนาสู่เพื่อนร่วมงานและสถานศึกษา จัดทำแผนการพัฒนาตนเองรายบุคคล ส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองในการเลื่อนวิทยาฐานะ บริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ปลอดภัย สะอาด เรียบร้อย สวยงาม โครงการคัดแยกขยะ มีกล้องวงจรปิดเพื่อดูแลความปลอดภัยเพิ่มเติม และดำเนินการตามมาตรการของกรมควบคุมโรคและ ศบค อย่างเคร่งครัด การบริหารกิจการนักเรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มอบหมายผู้รับผิดชอบ มีระบบสภานักเรียน และเครือข่ายผู้ปกครอง ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนทุกด้าน มีข้อมูลสารสนเทศนักเรียนรายบุคคลที่เป็นปัจจุบัน พร้อมสรุปผลการดำเนินงาน การเยี่ยมบ้าน ตลอดจนช่วยเหลือนักเรียนที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาในช่วงที่มีการกักตัว
3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ไว้อย่างชัดเจน สอดคล้องกับสภาพบริบทของสถานศึกษา และสนองนโยบาย สพฐ และกระทรวงศึกษาธิการ นำกระบวนการ PLC มาใช้พัฒนาการจัดการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาการศึกษา
4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนได้ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมือ ความสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของครูและบุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม ทุกภาคส่วนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง ทั้งในนามคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กรรมการที่ปรึกษา ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนโนนม่วงโคกใหญ่ และเครือข่ายผู้ปกครอง จัดระบบการบริหารในสถานศึกษาด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา 5. ด้านการพัฒนาตนเอง ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ จัดทำแผนพัฒนาตนเองเพื่อเสริมความรู้ ทักษะทั้งด้านภาษาเทคโนโลยี และคุณลักษณะให้เหมาะสมกับตำแหน่ง อบรม ประชุมสัมมนาพร้อมทั้งศึกษาความรู้เพิ่มเติม อบรมออนไลน์ของหน่วยงานต่างๆ ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเองครอบคลุมทุกด้าน เพื่อนำความรู้กลับมาพัฒนางาน จัดทำคู่มือ PLC ส่งเสริมการจัดกิจกรรม PLC เพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียนให้ได้ตรงจุด แลกเปลี่ยนเรียนรู้พร้อมถ่ายทอดให้กับเพื่อนร่วมวิชาชีพ ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในสถานศึกษา ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 1 การพัฒนาการนิเทศภายใน โดยใช้การนิเทศออนไลน์และกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูโรงเรียนบ้านโนนม่วง การนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนตามสถานการณ์ ทั้งกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และรูปแบบออนไลน์ เพื่อการบริหารจัดการและการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครู ตลอดจนการวิเคราะห์ผลการดำเนินงาน ปัญหาและอุปสรรค เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของผู้สอน และกำกับดูแลพฤติกรรมด้านการเรียนรู้ของผู้เรียน วิธีการดำเนินการ 1. ศึกษาสภาพปัจจุบัน 2. วางแผนเตรียมการเพื่อค้นหารูปแบบการนิเทศที่เหมาะสมตามช่วงสถานการณ์ 3. ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ทั้งกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และรูปแบบออนไลน์ 4. ติดตามตรวจสอบประเมินผลการนิเทศ 5. พัฒนาและปรับปรุงรูปแบบและวิธีการที่นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง โรงเรียนบ้านโนนม่วงมีการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษา และการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมีพัฒนาการ ครูมีการพัฒนารูปแบบและวิธีการสอนหรือจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนได้รับความรู้และเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดตามบริบท และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆ สูงขึ้นร้อยละ 3 จากปีการศึกษา 2563 ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 2 กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC โรงเรียนบ้านโนนม่วง เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน วิธีการดำเนินการ 1. ศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ 2. สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างกระบวนการ PLC ที่เหมาะสม 3. ทดลองใช้กลยุทธ์ 4. ประเมินผล ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง โรงเรียนบ้านโนนม่วงมีกลยุทธ์การบริหารจัดการ เสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริมให้ครูนำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพมาใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เข้าใจในหลักการและสามารถนำกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพมาพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนร้อยละ 80 มีพัฒนาการด้านการเรียนรู้เพิ่มขึ้น องค์ประกอบที่ 2 ประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ส่งเสริมการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา ป้องกันการออกกลางคัน และช่วยเหลือนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนม่วง มีนักเรียนที่จบชั้น ป.6 และไม่เรียนต่อ 1 คน ได้ดำเนินการติดตามและประสานให้เข้าเรียนต่อในการศึกษานอกระบบ เสริมสร้างระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยนักเรียนด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการ จุดเน้นที่ 1 การน้อมนำพระบรมราโชบาย และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชั้นเรียนและการปฏิบัติ ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันสู่ผู้เรียนโดยถอดบทเรียนตามหลัก 2 3 4 และการปฏิบัติจริง ฝึกทักษะอาชีพให้แก่ผู้เรียน ได้แก่ การเลี้ยงหมูป่า การเลี้ยงเป็ด การเลี้ยงไก่พื้นบ้าน เลี้ยงไก่ไข่ การเพาะเห็ด การปลูกพืชผักสวนครัวและสมุนไพร จุดเน้นที่ 2 การจัดการศึกษาประถมวัย พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาปฐมวัย เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ส่งเสริมการจัดการศึกษาตามแนวไฮสโคป รูปแบบโครงงาน และพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน จัดรูปแบบการเรียนรู้เพิ่มเติม ออนดีมานด์ ตั้งกลุ่มสื่อสารออนไลน์กับนักเรียนและผู้ปกครองผ่านช่องทางเฟซบุ๊ก จุดเน้นที่ 3 การอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น และเพิ่มผลสัมฤทธิ์ คัดกรองนักเรียนด้านการอ่านและการเขียนเพื่อพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม ส่งเสริมพัฒนาและซ่อมเสริม โดยอาศัยความร่วมมือกับผู้ปกครอง จุดเน้นที่ 4 6 มิติคุณภาพสู่การปฏิบัติ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรปฐมวัย ระเบียบว่าด้วยการวัดและการประเมินผลการเรียน พุทธศักราช 2563 แผนนิเทศภายใน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่ใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้อย่างหลากหลาย เทคโนโลยีหลากหลายรูปแบบเช่น DLTV DLIT YouTube และแอปพลิเคชันต่างๆ จัดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมและปลูกฝังความมีระเบียบวินัย ซื่อสัตย์สุจริต เสียสละ บำเพ็ญประโยชน์และจิตอาสา บูรณาการกับสาระการเรียนรู้หลัก นิเทศการจัดการเรียนรู้ตามบริบททั้งโดยตรงและช่องทางออนไลน์ พัฒนาการจัดการศึกษาวิจัยในชั้นเรียน จุดเน้นที่ 5 ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกด้าน ด้านการเรียน สุขภาพ ทักษะอาชีพ ครอบครัว และสังคม ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคนเพื่อคัดกรองนักเรียนรายบุคคล เพื่อส่งเสริมผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม จุดเน้นที่ 6 โรงเรียนคุณภาพชุมชน พัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์อาคารสถานที่ให้สะอาดร่มรื่นสวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ และมีความปลอดภัย การบริหารจัดการชั้นเรียนเพื่อศักยภาพในการเรียนรู้ มีแผนการดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรคติดต่ออย่างเคร่งครัด จัดการเรียนการสอนเพิ่มเติมในรูปแบบ on air ออนไลน์ และ on demand ตามบริบทของแต่ละระดับชั้น สร้างความเข้าใจและความร่วมมือกับผู้ปกครองในการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนให้ได้รับโอกาสในการเรียนรู้มากที่สุด จุดเน้นที่ 7 ระบบประกันคุณภาพการศึกษา ดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อนำผลที่ได้ไปพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาต่อไป จุดเน้นที่ 8 เขตสุจริต โรงเรียนสุจริต โรงเรียนได้ดำเนินการบูรณาการหลักสูตรต้านทุจริตในหลักสูตรสถานศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จัดทำ MOU ต่อต้านการทุจริตในสถานศึกษา แต่งตั้งปปช.สพฐ.น้อย และปปช.สพฐ.ชุมชน เพื่อมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการต่อต้านทุจริตอย่างเข้มแข็ง จุดเน้นที่ 9 การพัฒนาครูสู่การเป็นครูมืออาชีพ ส่งเสริมให้บุคลากรได้มีการพัฒนาตนเอง จัดทำแผนพัฒนาตนเองรายบุคคลทุกคน เพื่อเป็นการวางแผนในการพัฒนาตนเองให้ตรงกับความต้องการและงานที่รับผิดชอบ นำสู่การพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา งานที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี เป็นคณะกรรมการประเมินภาคคอตำแหน่งครูผู้ช่วย กรณีที่มีความจำเป็นหรือเหตุพิเศษ เป็นคณะกรรมการประเมินภาคคอตำแหน่งครูผู้ช่วย และรับมอบหมายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ให้ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการดำเนินงานจัดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต คณะกรรมการเก็บรวบรวมข้อมูลประกอบการเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 และคณะกรรมการการประเมินองค์ประกอบการย้ายข้าราชการครู ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถเป็นผลสำเร็จ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตามระเบียบและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ราชการ องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นางสาวสวลักษณ์ประสานศรี ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ปฏิบัติตามกฎระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะอุตสาหะตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ราชการ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายต่อผู้บริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ รักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ รักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม ได้รับความไว้วางใจให้เป็นกรรมการการเงินและเลขานุการกลุ่มเครือข่ายจำปีศรีธาตุ เป็นคณะกรรมการสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอศรีธาตุ ตำแหน่งผู้ช่วยเหรัญญิก และได้รับการยกย่องเป็นครูดีไม่มีอบายมุข โรงเรียนบ้านโนนม่วง มีการดำเนินงานโครงการและกิจกรรมต่างๆที่สอดคล้องกับนโยบายอย่างครอบคลุม สู่การปฏิบัติและเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้วยความมุ่งมั่นสร้างสรรค์พัฒนา